ดวงบุญนั้นกลม รอบตัวเหมือนดวงแก้ว แต่ว่าใส บริสุทธิ์ เหมือน เพชรที่เจรไนแล้วไม่มีตำหนิเลย หรือใสยิ่งกว่านี้ ใสเกินใส เกินความใสใดๆทั้งสิ้น ที่เราเคยเห็นในโลก แล้วก็สว่างยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน แต่ว่าไม่แสบตา ไม่เคืองตา ไม่จ้าตา คล้ายๆแล้วก็เรามองดู พระจันทร์ในคืนวันเพ็ญอย่างนั้นแหละ จะเป็นแสงที่ใส เย็น สบาย ฝึกให้ติดเป็นนิสัยเลยนะจ๊ะ เพราะเราจะต้องใช้ ดวงบุญนี้ ไปจนกว่า จะถึงวาระสุดท้ายของชีวิต เราจะไปนึกในตอนนั้นนะเดี๋ยวมันจะไม่ทันกัน ต้องหมั่นฝึกหมั่นนึกหมั่นคิดถึงบุญที่เราได้ทำผ่านมา จนถึงปัจจุบันชาติที่ล่าสุดนี่ มารวมเป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ในกลางกาย พอที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนั้น เป็นที่มาเกิดเป็นที่ไปเกิด ที่หลับที่ตื่นไปสู่ อายตนะนิพพาน ดังที่เราได้ศึกษาเรียนรู้กันเอาไว้นั่นแหละ ตอนนี้เรามาเกิดแล้ว สั่งสมบุญเอาไว้แล้วแต่ตอนจะไปเกิด ก็ ต้องทำให้เป็น ถ้าทำไม่เป็นไม่รู้หลักวิชานี้ มันอันตรายนะจ๊ะ มีผู้มีบุญ หลายท่านทีเดียว ไม่ว่าจะอยู่ระดับไหนก็ตาม จนชั้นล่างชั้นกลางชั้นสูงเนี่ย ถ้าไม่เคยมันนึกถึงบุญหรือไม่รู้จัก หลักสูตรของชีวิต ก่อนเดินทางไปสู่ปรโลก วัดใจใสและไปดี ใจหมองไปไม่ดี ไปอบาย ไม่รู้ตรงนี้ก็จะทำไม่เป็น ใจใสอยู่ที่นึกถึงความดีที่เราทำ ใจหมองเพราะว่านึกถึงสิ่งที่เราดำเนินชีวิตผิดพลาด ที่เราทำไม่ดีเนี่ย มันมาฉายเห็นไม่ว่าเราจะมีความรู้หรือไม่มีนั่นแหละ ถ้าไม่รู้หลักสูตรชีวิตก่อนเดินทางไปสู่ปรโลก จะทำไม่เป็น